โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง สวัสดีครับพี่ๆ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตความก้าวหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง แต่ก่อนอื่นผมขอพาไปดูความก้าวหน้ากันที่หน้างานกันก่อนเลยครับ ตามผมกันมาเลยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีแยกลำสาลีแล้วครับ ซึ่งสถานีนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี โดยการก่อสร้างมีความคืบหน้าไปมาก ล่าสุดได้ก่อสร้างเสาเข็มทางวิ่งยกระดับ บริเวณสะพานข้ามคลองแสนแสบ ก่อนเข้าสถานีแยกลำสาลีเรียบร้อยแล้ว และภายในสถานีได้เริ่มมีการก่อสร้างห้องสำหรับติดตั้งเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติแล้วครับ อีกหนึ่งสถานีที่จะพามาชมกัน เป็นสถานีพัฒนาการ เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์และรถไฟสายตะวันออก ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งคานทางวิ่ง ทั้งขาเข้าและขาออกสถานี ส่วนภายในสถานีได้มีการเทพื้นคอนกรีตในชั้นจำหน่ายตั๋วแล้วครับ เรียกได้ว่าอีกไม่นาน เราจะได้เห็นสถานีพัฒนาการอย่างสมบูรณ์ครับ โดยความก้าวหน้าการก่อสร้างของโครงการในเดือนมีนาคม 2564 มีดังนี้ครับ งานโยธา 80.45% งานระบบรถไฟฟ้า 70.63% ความก้าวหน้าโดยรวม 76.18% ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว น้องทันใจขอให้พี่ๆเดินทางปลอดภัย และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ เพื่อช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 กันด้วยนะครับ สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ห่างไกลโควิด ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับ ครั้งหน้าผมจะพาไปเยี่ยมชมความก้าวหน้าของโครงการที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ